เอาสบายดีทุกคน สบายดีตอนสวยๆเติมนะ มันนี่ก็เดินทางเข้าป่าแต่ว่าไปกันสี่คน แต่ว่าใหญ่ไปได้มานำนะมือนี่ ท่านหอดสายออกคือออกแห้งแล้วรถค่าตั้งแต่โอ้โอ้หากวิทเนี่ย บางหานก็ไปได้มามือนี่ มีแต่อีโกโก้กับปักโด กันนี่ดิ ทีมงานเอาสี่คนมือนี่ เอา
ชีจับจุดวันนี้
สารนนำกันทุกคนรอบนี้ จะได้กินยังนะไป โอ้โห ข้าข้าเอิกข้าเอิก โอ้ข้าคืนเมื่อนี่สิบ่อันนั้นปะโถวะนี่ บ่ข้าเอิกปะโถวะนี่ โอ้ เอาสำรวจทางก่อนทุกคน จะมูไปเส้นใดนะ โอ้ พี่เป็นเส้นตัวนี้แหละ ไป เลย ยกชุกบ่ไปกันบ่ชุก เอาเลย หนึ่งสองสาม ไปทุกคนย่างไปนี่ เอารถจอดไปนะให้เขานี่แหละย่างไปให้เฮาไปนี่ ตอนนี้ห้าให้เฮาประมาณกิโลไป เอา นี่รอบนี้ทีมงานเฮาสี่คน มีเมียบาสบายแล้วกับบากองแล้วกับบอลี่นะจนในพันใหญ่ไม่ได้มานะคนข้าวเยอะเยอะ อีกอย่างก็เป็นบุญส่งเฮือนะมื้ออื่นนี่ แต่ว่าเฮาบ่เล่นดอกบุญส่งเฮือ
ไผเมียเจ้า ฮะ
เพราะว่าเฮาบ่มีเงินไปไปสนับสนุนเขานะไปก็ กีดขวางผู้มีเงินซื่อๆนั่นชื่อนี้ซื่อ
อิหยัง
ยืนเสลอเสล ก็เลยไปหาเลาะอยู่ผู้ดีกว่าเอาแล้วทุกคน บาสิมานนะไม่ไหม้เลยนี่เลือดยังอันนั้นอยู่ นกก็ยังอุ่นๆอยู่นี่ นี่ ได้ยินเสียงปืนเขายิงว่าอย่าตบเขาก็ย่างมันนำทางให้มันตกในหนทางนกตัวนี้ นกกระโดกนะ
บ่ เขาคักอย่างนั้นเนาะ
มันอยากให้เขากิน
ปืนผู้เจ้าของนี่ ยิงให้ผู้อื่นกินนี่เศร้าเราได้
บ่ได้บ่ได้ยิงก็ได้กินนก
คักแล้วจ้ะ
เนี่ยไปคิดว่าทุ่งยางตัวไหน
โอ้
สีเขียว อ้าวหนกอยู่
มันอยู่ในดินบ่หรือมันหอยอยู่
ในดินเหรอเนี่ย
อ๋อ ชวนทีมงานพวกอ้ายบ่สบายหัน ไปนอนได้สามคืนเลยทุกคนน่าสิมานะมื้อนี้ แต่ว่าเฮาคืนมื้อนี้นะ ย่านชวนทาง ยันลงเมื่อใส่บุญนี่แหละ ใส่บุญชูเหือนะ ส่วนเฮาบ่ได้ดินบุญชูเหือปีนี้ ไปกับแดดนะ มีแต่ ไปมวนไปชื่นยังก็คืนได้คัน ผู้มักก็ฉันซะ ไปบนดนตรีนะ เฮาไปก็ได้บ่ไปก็ได้นะมันยกเฮามันวิทย์เลย มาหอดบอลเฮาเคยพักทุกคน ต้นห้าง นี่แหละ บอลนี้ว่าแต่มาบ่พลาด พักอยู่นี่แหละ มันห่มนะอาศัยตัวไผตัวมันเด้อรอบนี้เพราะว่าบ่ได้มีนายพรานมานำได้
นายพรานกะปูดิ
มีผู้เดียวเนี่ยบ่รอดได้ อาศัยอันนั้น และผ่านกองและมันนี่
ปกติ
แล้วก็ผ่านลี โอ้เป็นนายพรานเบิดได้รอบนี้ว่าอยู่บอนได้ ทนได้สิจำแตะเจียวนี่
บ่อยากให้เป็นแล้วบัดนี้สิ
จะขี้พึ่งไผแล้วรอบนี้นะ เลาะอันนี้ก็มีแต่เฮานะ ช่วงสองคนนี่เขาก็บ่จักป่า เอาเดี๋ยวสิพาไปนั่งต้นบกหั่นแหละ นั่งมันอยู่หันจักสามมื้อสามคืนสิบ่มาบ่ ถ้ามานก็มานถ้าบ่มานก็ บ่มานคือไปกันในพานใหญ่หั่นแหละ เหตุผลที่เฮาพาขึ้น อยู่หลังก็คือเฮาหาวใส่ต้นนั้นแหละทุกคน หาวใส่ต้นบกหั่นแหละ ที่จริงคันเฮาอยู่ น้ำอยู่ห้วยอยู่ห้องเออ ทีมงานเฮาพอได้หาปูหาปลานะ แต่ว่าคันที่อยู่ห้วยอยู่ห้องเนี่ยเพื่อที่ขึ้นไปหอดเทิงนี่มันไกลนะทุกคน เฮาก็เลยตัดสินใจขึ้นไปเทิงซะ เอากินหยังก็กินไปนำกันนี่แหละ ถ้ามานก็มานบ่มานก็ คือเห็นนั่นแหละทุกคนจำเจียวนะ ไป ให้มันสุดไปเลยรอบหน้าจังสิหาปลานะครับว่ามันไปรอบนี้แล้วมัน บ่ควงบ่คือหรือว่ามัน นั่นนั่นนี่นะ ไป รอบบางยาเนี่ยเฮา โอ้ยเสียดายนะทุกคน แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ภายในห้าโมงห้า สองทุ่มเนี่ยเฮาจะ บ่เฮ็ดหยังเลยหรือว่าบ่เปิดคลิปบ่เปิดหยังเลยทุกคนอยู่นิ่งๆบ่รายงานพี่น้องเลย เพอโมจุนั่นเขาอ่านเบิ่งกันเขาแต่หัวค่ำ หกโมงเนี่ยมาเลยไปอันนี้สมาชิกเขา พอแต่ว่ายิ่งถือนะนี่ สิให้พวกนี้แหละนำ ถ้าว่ามันบ่ล้ม อืม เอา เดี๋ยวมาบอกในเรื่องการยิงทุกคน ส่วนลายนี่เฮาเลือก ถ้าเลือกเป้าได้ ฮะ ถ้าว่ามันเป็นเป้านิ่งเฮาเลือกได้นี่ว่า Sa bay สิมักยิงหัวมันนะทุกคน แถวกกหูมันแถวนั้นนะ ถ้าว่ามันถือ ตามที่เป้าเฮาเล็งนี่ บ่ได้ไปใกล้ทุกคนบ่ได้นำพร้อม ถ้าว่ามัน บ่เห็นหัวเลยจะได้ยิง ที่เขาเอิ้นว่าขี้แห่แดงนะทุกคน จุดนี้ก็สำคัญนะ ไปบ่ได้ไกล บ่เกินสิบเมตร ถ้าเลือก ได้นะบอลเฮาเลือกยิงเฮายิงเฮาสิเลือกยิงอยู่สามจุดนะทุกคน ยิงหัวยิงขี้แห่แดงแล้วก็ ถ้าว่าบ่เห็นบริเวณขี้แห่แดงนี่ สะโพกหลังมันทุกคน ถ้าว่าเห็นเขตตูดลงมันลงมาทางพี่ สะโพกหลังมันนะ แถวขาหลังมันนะ สันหลังมันแถวสะโพกมันนั่น เรียบร้อยคือกันทุกคน บ่ได้ยัง ไปบ่เกินสิบเมตรนะมันลากไปเลยมันไปบ่ได้ เอาแต่ก็ในผ่านแต่ละคนที่ก็เลือกยิงบ่คือกันนะ เพราะว่าบางทีก็แล้วแต่ทุกคนคนเขาก็ยิงท้องนะ ยิงท้องเนี่ยมันไปใกล้ได้ทุก ตามที่เขายิงมานี่ใกล้นะมันถึง ใกล้พอสมควรน้ำนี่ถ้าบ่มีมาเนี่ยบ่ได้ซ้ำ ถ้าว่ายิงหัวบ่ขี้แห่แนงบ่ หรือว่าสะโพกหลังหรือว่าสันหลังมันนี่ บ่ได้ใกล้ ถ้ามันถึงจุดแถวนี้ เอา นี่แหละไก่กับไซมอนนี่แหละ มาทำถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวไปพ่นมีดวะ ตั้งแต่มันโศกมานหายก็พอได้อันนั้นอยู่แล้วล่ะ ถ้าว่าบ่ได้พ่นมีดถือไปมานนี่ก็ว่า ปาดไปได้เขาอีกนะ นี่ พ่นพ่นผ่าพ่นมีดเฮา อยู่นี่แหละ
อ่ะไม่ให้ที่ไอ้มันพ้นนี่กูเนี่ย
บอกอีกครับ
เอ๊ะว่าเด้ คนเองเมือง
พ้น พ้นในกล้อง
ไอ้ข้าคนตะกี้
ได้ก็ได้
เอาเสียครบ
มันกองแสงโศกมันเด้
ตัวนี้มันขาวมันเป็นคนเอาพบมัน
พอได้อันนั้น พ้นยังเสนอ
คนมันขาว มันจะเห็น เบื้องบนหาเห็น
อ้าว
หอ
น้ำมันนี้คือไหมกูหมูไว้แล้วหมวกมันหน่อยเนาะ
คนพาแล้วก็เดินทางต่อทุกคน ขึ้น ผู้ได้บ้านนี่ โอ้ฮ้อนบ่ มีทีมงานอื่นลงมาเห็นห้อย จะเป็นผู้ใด แต่ว่า พวกในพานลอยไปจัก โอ้ ขยะไปมาออกแต่บินเลย จะได้เฮ้ยไปบ่
เมื่อย
อืม ยังล่ะ กระแต ลูกพี่ว่ามาลูกน้องกระถึก โอ้ยแค่ดีดีโดโตข้างล่างเลย อีหยัง กระแตวะ ไป หอดลังมาแล้วทุกคน นั่งพักผ่อนก่อนโอ้ เมื่อยเลย สองคนนั้นยังพันมาอยู่ ยังอุบิมอุบิมอยู่หันเดียวโยฮะ โยโก้ โด อืม ฮะ รอบนี้ถ้ารุ่นเพื่อนทุกคนไปชิมันอีหยัง ขยันแจ้วรอบพากระเด็ดอีหยังอีกนี่ โอ้ฉันโต๊ดมาเลย
ต้นตันนะมาแรง
นั่งพักผ่อนกินชมมาเนี่ย เฮาก็ไปแวะเบิ่งต้นบกตอนนั้นทุกคนเห็นมันเขาอยู่ เห็นมันเขากินอยู่
มาเลือกันอย่า
แต่ว่าเฮาสิไปพุ่นแหละ ไปอยู่พุ่น เอากินชม โอ้ทุกคน กระปูสองโตนะ รถถังรถถัง นี่ นี่ มันและกระปูยามนี่ ยังอีกตัวนึงดิ นี่ มันหนีบเป็นสมควรนะนี่เด้ สองตัวนะ พอดีคำเลยทุกคน เมื่อนี้เขายังไม่ได้ไปนั่งนะต้นบกตัวนะ เพราะว่าเขาจะไปเอามือหนึ่งเขาปลาไว้อยู่บน เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะ การไปเอามือหนึ่ง มื้อนี้จะลงไปนั่งบ่อนต้นเขาเอา ให้ไปกับบอกกอง เล่แม่งครับสามตัว นี่เลย บ่อนนาผาเนี่ยก็แม่น้ำโขงละฮะ เอา บ่กองไว้เห็นจากอย่างเรียนแบบแบบงาน บ่ว่ามาเฮาก็อยู่ถึง ขยันมาจอก ถ้าบ่แม่นมาจอกก็ ผ่าน นี่คนพัน ใหม่ ว่าเดี๋ยวดน โอ้เขาอยู่เขาย้ายออกมานี่แหละ ดีแล้วเนี่ยเขาย้ายออก โอ้ เขาเคยเสือในเบิดแล้ว มันก็ม่วงม่วงเขาปลูก เอา เขาย้ายออกเขาอยู่ต่อ นี่แหละ โอ้ใครเขียนบอก พวกคอยไปทา ทำลาเด้อ เราเขียนบอกโมเขาเจ้า โอ้ เอา พักอย่างนี้แล้วเฮาพักอย่างนี้แหละเพราะว่าเฮาบ่ได้มีพายุงพายางนะเฮาอาศัยถ้ำ เฮาอยู่ถ้ำนี่แหละ ถ้ำตัวนี้จากไร่น้ำเนี่ยนะมันโตนลงนะหัน อาบอยู่หันกินอยู่หันก็ได้
โอ้ยอาบอาบอยู่เลยแหละ
น้ำใสสะดวกสบายอยู่นี่คนอยู่ใหม่ๆนะอยู่นี่
อาบอยู่ว่ามาชาติมานี่
บ่ว่าทีมงานใดนะ จะมาทีมงานพวกนภาลอยบ่ แต่ลักษณะท่าทางนี่คือสิบ่ได้กินอีหยังดอก ในบักแต่แตกสะใช่นะ <laughs> เฮาบ่ว่าที่สิเป็นคือเขา โอ้ยจะน้อยสิไปเอาหมอหนึ่งพูดหมอหนึ่งอยู่พูดอยู่ทำห้างตัวนะ จะได้คืนเอาผู้เดียวนะให้ทีมงานเอาทายอยู่นี่
จากนี้ไปใกล้เติบบ่ใหญ่
ไก่เสือสิเลาะ เบลัดตะแรงแล้วก็การมาเลยเอาหมอหนึ่งมาเลย นี่คือเป็นมาไหนก็มีได้สิไปนั่งนั่นจะข้าวนะนั่งต้นบกตัวนะ อย่าแบบมันมา เอานั่งไฟแม่ ปิ้งหนุกปั่นเขาก็ได้เห็นว่าสิไปก็ได้ นี่อาหารเท่าทุกคน กระปู รถถังนะกับนกตัวหนึ่ง
เธอหมดตีหนาแฉกเลย
อ้าวเห็ดอะไรก็เห็ด เอาสิดังไฟอยู่นอกทุกคนบอนนั้นเอาไว้นอนนะถ้าว่าฝนบ่ตก ก็จะปลูกอูนอนเท่านี้แหละ ติงอุ่นต้นเท่านี้แหละ ทำเลยทุกคนเดี๋ยวเราเห็ดกระทุนก่อน พอได้ยิงนวายนะ เพราะว่ากระบังที่เขายัดเต็มที่เขาก็บ่อยากยิงเด้ ก็เลยใส่ตัวนี้ยิงแทนนะ คือไปคู่กันบางคนก็ว่ามัน มันขัดกันเด้กระทุนกับปืนว่าซื้อนี่ มันสิบ่เฮ็ดอิหยังเพิ่นว่า
ไก่คือกันแล้วต้มน้ำแล้วต้องเลือกก่อน
แต่ว่าเฮา บ่ได้
ต้มน้ำแล้วเขาเอาลงง่าย
ซีเรียสนะถือเลย
ขนาดเขาต้มแล้ว
ตอนนั้นก็แล้วแต่ ความเชื่อของแต่ละคน
มันลบ
ฮะ กระเต้เอาละแม่อาหารมาฮอดบอนฮะ มันได้มีเห็นบ่อยๆนะ
ยิ่งไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเห็นแล้วนะทุกคน ใส่ซองเซนไปเลยกระทุนเนี่ยกะ โอ้ยมาถือนี่จะไปใช้ ยิ่งไปได้จุดกดสั่น
รักคือวันที่ดึงอะไรกัน
เอา ถึงมาเราเฮ็ดบอลอยู่บอลนอนนะบานนี่ อันนี้เขาเฮ็ดแล้วนะทุกคน นี่ มาต้องย่านว่ามันสิรุด มาตรฐาน ตัวนี้เนี่ยผูกใช้ตัวนั้น แล้วผูกใช้ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้ผูกใช้หัน เอา นอนฟังเสียงอันนั้นน้ำเลยนี่ นี่ได้ เอา เอาว่าถ้าเรามีหมอหนึ่งนะก็เลยปีงเอานกเฮานี่ได้กินเฮา
อีกแม่
เอานกตัวหนึ่ง
แต่ปูตองโตปัดห้องท้องเบิดเลย
มาทุกคนมาปั่นเขากัน เพราะว่าเฮากินแล้วเฮาจะไปเอาหมอหนึ่งกับถ้วยนะถ้วยอยู่กับหมอหนึ่งผู้อยู่ทำหั่ง ก็เลยบ่มีถ้วยบ่มี หมอหนึ่ง กินปิงไปก่อน
อืมขับเซลได้ดี
เอา ปิงนกปิงนกโอ้ย นี่ โอ้ขาดเลย
สวัสดีค่ะ
มาทุกคนมา
โอ้มันขนาดเนาะ
อืม
ตัดออก
นกนกเขายิงไปหาย
ธรรมศาสตร์ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชม
ธรรมศาสตร์อีหลีเด้อนี่บริษัทยัง
เจียวนี่ กระเพาะทำหาเจียวนะ มาแล้วผ่านมาก็ก็กระเบิด เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคนบัดนี้ กินแล้วก็จังสิเลาะ การไปเอามาหนึ่งเลย ทีมงานเรากินข้าวแล้วก็บ่ต้องห่วง
นอน
เมื่อนอนโดน
พักแล้ว
โอ้ยดึงโต๊ะเลยเอ้า
เออ
เอ็ด
ใหญ่จะออกรอบผู้เดียวพี่น้องเลยมันนี่บอกว่าใส่ซ้อนกัน
อืม เสือเท่าช้าเลาะยาง พังรหัสทุกคนเพราะว่าเดือนแจ้งสิมที่มัน ยามมักบกมันยังเฮาได้ยินนะ มันได้มันโล่งๆเนี่ยเฮาก็ปิดไฟยาง เดือนแจ้งนี่นี่เดือนมันเท่าขึ้น จะนอยถ่ายเดือนขึ้นก่อน นี่ดึงกันโต้นอยู่นี่ เอา ทีมงานตัวนี้ดุนะไปทางใช้เฮ็ดบอลผูอูนะฮะ
ดูเรียเห็นมองพวกกูฮะ
อืมมาแล้วเฮ็ดปุ๊บนี่บอลเฮาบ่ได้อยู่นี่ไม้ตัวนี้หันเขาเอาไปดังไฟนะ โอ้ยพวกขี้ขาดหาพื้นก็สมควร หมูเฮ็ดเพื่อจะได้ได้ในพอแห้ง มาแล้วเอาไปดัง ไฟเซื้อ
เอาไปเพื่อนดังไฟ
เออ เอา
ลงที่กัน บักกล้องผูกสูงไปทางหน้าหันหัวไปใส่กับมันนะ
เออสูงรถ
เดี๋ยวเอาลงอยู่ว่าขาเปลี่ยน เพราะว่าพี่แล้วหันเรื่องใหญ่หันหัวไปพุ่น
ไปทุกคน เดี๋ยวเราการไปเอาหมอหนึ่งกันนะ หมอหนึ่งพุ่นอยู่เทิงพุ่นแหละ ที่จริงก็บ่อยากไปไปได้เมื่อยทุกคนมานี่ กะว่าสิลัดเสาเอานะ แต่ว่า เราต้องนึ่งข้าวนะทุกคน ก็เลยมีเวลาไปเอากลางคืนนะกลางเว้นยังบ่มีเวลา ที่อย่างกับการไปเลยนะเถื่อมานให้ก็มี แต่นี่บ่แน่นอนเด้ มันสิมาเนี่ยมันบ่ได้ยากเด้ทุกคน ฮะ ไปเติบได้ตัวนี้ครับพุ่น ก็เลยไปผู้เดียวนะมาให้บ่กองไปนำ ให้อยู่บอนซะ ถวยยังเฮาอยู่พุ่นเบิด ไป เลาะจ่ายนะทุกคน เลาะทำจ่ายนะ เลาะพัง เลาะพังเสียงมันยำกินหมูวกจ่ายลุง ถ้าได้ยินเขาก็คอยลงไปหานะ มาหอนี่ได้ยินกลิ่นหอมเห็นโดน มันผ่านเฮานะ ลมมันมาจากทางนั้น กลิ่นหอมแต่ว่าเยื่องหาบ่เห็น นี่กลิ่นหอม จุยเลย โอ้ ป้า ทุกคน เห็ดบดออกเด้อโอ้ เต็มเบิดคอน นี่ โมเมนต์เห็ดบดเห็ดขาวนะ อ้าว โอ้พอดีแกงเลย ลายขนาดนะ นี่ เอาเดี๋ยวเก็บเอากระทุน ป้า จะเป็นลายทุกคน นี่เอาให้มันมีแนวกินนะเก็บแกงสีเขียด เปลี่ยนเต็มกระทุงครับ นี่แหละแกงจะเขียนมื่นเสา โอ้เสียงเขาจูดผุออกพรรษา ต่ำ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  ส่วนเฮา เขาป่ามาดงทุกคน เต็มเลยเด้ เก็บใส่กระทุงใหญ่แล้วบ่เนี่ย เพราะว่ามันบานแน่ ปริเกกระเทอะ นี่ โอ้ยนั่งพักผ่อนตัว บ่พอหยังนะ ไกลจะหอดหมอหนึ่งเฮาแล้วล่ะ ไกลจะหอดบอนเฮาแล้ว เอาเถอะหมอหนึ่งที่กัดเมื่อเลยนะ บ่การต่อคันดุแน่ก็จะไปส่องเบิ่งต้นบกเดี๋ยวหั่นนะ ยันว่า มันเข้ากิน สิไปฟังเบิ่งยันว่ามันยำกินก็ ลงไปหาคือสิง่ายอยู่นะหั่น ไปฟังเบิ่งครับว่าเมียดบ่ได้ยินเสียงหยังก็ หอบ มาบอนพักผ่อนมื้อเช้าลัดแต่เช้าเลย เดินแจ้งอีกทีเบิดทางไปกันนะ ยังก็บ่ออกเดินแจ้ง เอ้าหอดทำเนี่ยนะทุกคน ไม่ไปอยู่นะ อย่างนี้ไม่ไปอยู่เลย ส่งได้พันร้อย ไป เธอกระสอบนี่เข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเราสิการไปเบิ่งอีกจะหน่อยทุกคน ไปทางล่างป้อมนะ แถวมันมานให้ เราเบิ่งจะหน่อยอยากจะกลับมาเอามาหนึ่งเมื่อเลยนะ ไป มิดนะทุกคน วันนี้ยินเสียงนะ แสดงว่าบักทอกนี่ ไม่ได้อยู่จ่ายตัวนี้นะ เอาเลาะเบิ่งหงเบิ่งหอยบ่เห็นแท่นี้ ไป ตะโป โอ้ เดินแจ้งตัว มานั่งฟังเบิ่งอยู่ต้นบกตัวนี้ก็มิดนะ บ่ได้ยินเสียงหยังเลย ถ้าว่ามันกินแล้วนั่งอยู่นี่ก็ได้ยินนะอยู่หลุมปกแปกปกแปกมันยำกบกมันยำบักบก แต่ว่ามิด ไป เมื่อไปนี่เอามาหนึ่งแล้วก็มาบอลเฮา โอ้โหคือละ สองทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ไป ปิดไฟหยาก็ยังได้ทุกคนเดินแจ้ง นี่ ได้มาหนึ่งมาเลยไป เนี่ย ปิดไฟยางเอาทุกคน ฟังรหัสไปนำ บักถอกตัวนี้มันเก่าเกมนะเห็นแสงไฟบ่ได้ แฮ่ขนาด เสียงยัง แปลกแต่ว่าคนหัวลุก เอาได้ยินแต่แต่หึงเลยนะ ปึกปึกเจ้าคนขุดอีหยังสักอย่าง ไม่มีหยัง ไป ไป ยัง มาบอลนั่นแหละบัดนี้ มาทีมงานฮะ โอ้ นอนครับ เฮาอยู่ตรงกลาง ใส่ เฮภูนอนอยู่พี่ไปเลยนี่ อ๋อ เนาะ บักโดอยู่ภูโก อยู่เมียนำบกองนำบอลี่เนาะ หารอการกันบ่พอยังทุกคน เอาเฮาก็สิพักผ่อนนอนก่อนทุกคน คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละจะได้ก็ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ เอาโอเคทุกคน